รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ LineID แอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะจำไว้เลยนะฮะหลังมื้อเที่ยงค่ะประมาณบ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันได้ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมนะคะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนเราพร้อมเป็นสื่อกลางค่ะในการที่จะช่วยกันประสานงานนะคะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็วันนี้หลายประเด็นค่ะที่เราจะต้องช่วยกันนะคะเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องที่คนกรุงเทพตกใจกันบ้างนะคะก่อนหน้านี้มีชาวจังหวัดสมุทรสงครามเขาตกใจกันชลบุรีตกใจกันถึงคิวกทมแล้วค่ะเพราะว่าเราเจอแคดเมียมนะหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะบริเวณเขตบางซื่อค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทางกทมมีการประกาศเป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะประชาชนก็เลยวิตกกันนะว่าเราจะทำยังไงกันดีททบห้าก็ไม่ได้ไกลมากนะจากบางซื่อนะเดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอนนะแล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะเป็นในส่วนของผู้ที่ใช้บริการ เอส เอ็ม เอส นะฮะถ้าหากว่าเขาใช้บริการ เอส เอ็ม เอส จริงเขาก็ต้องจ่ายเงินไม่มีปัญหานะฮะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเขาไม่ได้ใช้ เอส เอ็ม เอส นะฮะแต่ปรากฏว่ามีการเก็บเงินนะเรื่องนี้นะฮะผู้เสียหายมีหลายรายเหมือนกันค่ะเราจะมาช่วยกันนะฮะโดยมีกสทช.จะมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ยังมีกรณีนะคะของการร่วมด้วยช่วยกันในช่วงของเทศกาลมหาสงกรานต์นะคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาบอกเตรียมพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนทั่วประเทศร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการเตือนภัยมิจฉาชีพนะหลอกเปิดบัญชีม้าแบบเนียนๆในรูปแบบบริษัทใครจะไปสมัครงานให้ระวังนะท่านอาจจะตกเป็นบัญชีม้าโดยไม่รู้ตัวค่ะทั้งหมดนี้นะคะสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราจะนำเสนออย่างรวดเร็วกระชับในรายการของเราหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันค่ะเรามีในส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านข้อกฎหมายค่ะที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับเรานะคะทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะได้ส่งท่านอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีกรรมการบริหารของสภาทนายความมาร่วมรายการสวัสดีค่ะอาจารย์ฉัตรประพลค่ะ
สวัสดีคร บ
ค่ะอาจารย์คะคนที่ชมรายการบอกว่าโอ้โหอยากปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายอยากขอความช่วยเหลือทำยังไงดีคะอาจารย์คะ
ครับ โทรมาได้เลยครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ครับ
ใช่สามหมายเลขนี้นะคะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอาจารย์
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะเราจะได้ช่วยเหลือกันนะแต่ว่าเรื่องแรกนะท่านผู้ชมคะเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวสารแคดเมียมนะซึ่งวันนี้นะคะอาจารย์ฉัตรประพลคะเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยค่ะอาจารย์สนธิ คชวัฒน์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ สวัสดีครับ
รับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์สนธินะฮะเขาบอกว่าเจอแคดเมียมแถวบางซื่อเนี่ยนะฮะโอ้โหเราต้องกลัวกันขนาดไหนคะอาจารย์คะ
<laughs> คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันใช่ไหมที่เจอเนี่ยแล้วก็กทมประกาศเป็นเขต
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อันตรายนะครับ
ทำไมต้องประกาศเป็นเขตอันตรายด้วยเนี่ยค่ะ
จริงๆคือผมผมมองว่าคือถ้ามันอยู่ในถึงถุง big bag เนี่ยนะแล้วก็มาเก็บไว้ตรงเนี้ยนะแล้วซึ่งเออมันมีไอ้กากตรงเนี้ยมันหุ้มด้วยซีเมนต์อยู่แล้วใช่ไหมเพราะเพราะขุดมาขุดออกมาจากในหลุมมันนะซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีซีเมนต์ฉาบไปอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาใส่ในถุง
ค่ะ ค่ะ
big bag แล้วเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ
ค่ะ
มันก็คงไม่มีอะไรออกมา
มันจะไม่คลุ้งอะไรไม่ส่งกลิ่นไม่ส่งอะไรออกมาใช่ไหมอาจารย์
อ่าไม่ไม่คลุ้งอะไรออกมา ครับ เอาเอาไม่มีฮะไม่มีฮะแต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปไปไปบดย่อยอะไรมันนะมันถึงจะมีฝุ่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้การที่ขนไปเก็บไว้ในโกดังเนี่ยแต่ถ้ามันหกร่วงหล่นนะอันนี้เราก็ไม่ทราบนะหกร่วงหล่นออกมาเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นผงซึ่งตรงเนี้ยมันอันตรายนะครับเพราะหายใจเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งได้
อ๋อ อาจารย์แล้วชาวบ้าน เหรอคะ งั้นเราต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ไหมอาจารย์คะ
เพราะงั้นคนที่เข้าไปตรวจต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
อ๋อ แล้วถ้าไม่ได้เข้าไปตรวจสอบแต่เป็นชาวบ้านที่อยู่ด้านหน้าด้านหลังของบริษัทล้อโลหะ
ครับอันนั้นก็คือคือเขาประกาศไว้รัศมีหนึ่งกิโลนะหนึ่งกิโลเออประมาณร้อยเมตรพูดผิดนะร้อยเมตรนะนะก็คือก็คือว่าในระยะร้อยเมตรเนี่ยคือเขาบอกชาวบ้านห้ามเข้าไปเลยแต่หนึ่งกิโลเนี่ยเป็นเขตอันตรายนะเป็นเขตอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทางหน่วยราชการก็ต้องไปเก็บตัวอย่างน้ำอากาศทั้งหลายตรวจดูนะว่ามันเกินมาตรฐานมันมีไหมนะครับแต่ประชาชนยังไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะเขายังไม่ได้ไปหลอมหรือไปถลุงนะครับ
แห่งนี้ล่ะคะ อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ต้องใส่หน้ากากอยู่ดีไหมคะหรือว่ายังไม่ต้องคะ
ครับ ก็คือก็คือถ้าเข้าไปในเขตโรงงานต้องใส่หน้ากาก
แต่ถ้าไม่ได้เข้าไปในเขตโรงงานก็ยังไม่ต้อง
ครับ ครับ อ่ายังยังยังไม่ต้องกังวลมากนักครับ
ใส่หน้ากาก อาจารย์ทำไมก็ต้องขุดตัวแคดเมียมนี้ขึ้นมาคะอาจารย์คะ
คือคืออย่างนี้มันเรื่องเดิมมันมาเกิดจากว่าที่จังหวัดตากโรงงานถลุงสังกะสีนะเขาเขาเนี่ย ถลุงสังกะสีแล้วเนี่ยเขาฝังกบกากซึ่งมันจะมีตะกันออกมาตะกันนั่นคือตะกันแคดเมียมสังกะสีนะครับเกิดจากการหลอมซึ่งตรงนี้ตามกฎหมายว่าคุณจะต้องไปฝังกบอย่างเขาเรียก
ค่ะ
secure landfill ฝังกบอย่างปลอดภัยถาวรก็คือว่า
ถาวร
ถาวรก็คือว่าขุดหลุมลงไปแล้วก็ปูปูด้วยแผ่นพลาสติกเหนียวความหนาแน่นสูงนะครับแล้วเสร็จแล้วเอากากตรงนี้มาทำให้เป็นกลางใส่ปูนขาวใส่ซีเมนต์หุ้มลงไปแล้วปิดฝาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปิดซีเมนต์เลยนะครับตอนนี้มีทั้งหมดประมาณเจ็ดบ่อนะครับต่อมาเนี่ยบริษัทเนี่ยนะก็
อือฮึ ค่ะ
ก็ก็คือตอนหลังก็ไม่ได้ทำเรื่องถลุงสังกะสีแล้วนะแต่ว่ากากตรงนี้ก็ยังเก็บไว้อย่างนี้เขาก็คิดจะเอากากตรงนี้ไปรีไซเคิล
ค่ะ แล้วมันทำได้เหรอคะอาจารย์
ก็ก็คือจริงๆมันทำไม่ได้ตามกฎหมายนะแต่ว่ามันมีการที่เอาไปทำเพราะว่าในในกฎหมายคือในรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็บอกว่าไอ้กากทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้จะต้องฝังกลบไว้ตลอดไป
ตามกฎหมายห้ามทำแต่ก็มีการเอาไปทำแสดงว่าเขาทำผิดกฎหมาย
นะครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับตอนนี้ตอนนี้คือที่เขาทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่า อุตสาหกรรมจังหวัดไปอนุมัติอนุญาต
อ้าว
ให้เขาเอาออกมาใช่ไหมแต่แต่ว่าแต่ว่าในเงื่อนไขใบใบอนุญาตเนี่ยบอกว่ากากตรงนี้จะต้องฝังตลอดไป
อื
นะครับ
มค่ะ
คือคือเรื่องมันผ่านไปนานเนี่ยนะต่อมาอุตสาหกรรมจังหวัดผมไม่ไม่ทราบจะเป็นคนใหม่หรือเปล่านะก็ไปอนุญาตอนุญาตให้เขาเนี่ยเอากากมาขนไปที่สมุทรสาคร
แล้วท่านอุตสาหกรรมจังหวัดท่านไม่รู้เหรอคะอาจารย์
โรงงานสมุทรสาคร ก็ท่านบอกว่าท่านท่านไม่รู้นะแต่ตอนนี้เขาก็ย้ายท่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าในกรณีนี้ต้องถามอาจารย์ฉัตรประพลในแง่ของข้อกฎหมายเอาใกล้ตัวก่อนเลยนะฮะประชาชนที่เขาอยู่พื้นที่รอบๆโรงงานที่มีการพบตัวแคดเมียมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าแล้วถ้าเกิดเขาสุขภาพร่างกายเขาไม่สบายขึ้นมาเขาต้องไปหาหมอเนี่ย
อืมครับ ครับ
ใครจะรับผิดชอบค่ายาให้เขาหรือในอนาคตเกิดเขาเป็นมะเร็งขึ้นมา ใครจะดูแลเขา
อืม ครับ ในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องดูบริษัทที่ขนนะครับที่แอบมาขนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นผู้กระทำละเมิด เมื่อมีเป็นผู้กระทำละเมิดแล้วมีบุคคลได้รับความเสียหายก็สามารถที่จะเรียกร้องได้นะครับรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่ดูแลและควบคุมกำกับใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น ก็ก็ต้องผู้ราชการจังหวัดหรือที่บอกว่านะผู้กระทำละเมิดรวมทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดด้วยนะครับก็ก็สามารถเรียกร้องได้แต่ถ้าประชาชนถามว่าเราจะรัฐมีสวัสดิการช่องทางไหนในตอนนี้ที่จะดูแลเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ก็ยังดูแลได้ในส่วนนี้นะครับหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ บัตรทองอืม ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องบัตรต่างๆนะครับของหรือว่าคนที่มีประกันสังคมก็ใช้สิทธิตรงนี้มันก็เบื้องต้นไปก่อน
อือฮึ
นะครับส่วนถ้าตัวเองได้รับผลกระทบเสียหายโดยหนักเราก็ต้องเป็นคดีกันไปฟ้องร้องในฐานะละเมิดนะครับแล้วก็สภาทนายความในวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมหารือเพราะเรามีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะครับ
อ่าค่ะ
ก็มีการกำหนดแนวทางว่าจะดำเนินการกับเคสนี้อย่างไรแล้วก็
แล้วจะดำเนินการกับเคสนี้อย่างไรครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเสียหายและผลกระทบนะครับถ้าได้รับความเสียหายและมีผลกระทบนะครับก็รวมตัวกันมานะครับก็แล้วก็มา ติดต่อที่สภาทนายความเพื่อร้องขอความช่วยเหลือเราก็จะตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาครับ
ติดต่อมาที่ อ๋อค่ะติดต่อมาที่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้นะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับผมครับ
นะพวกเราเป็นด่านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยรับเรื่องนะฮะให้แล้วก็ในขณะเดียวกันนะท่านผู้ชมคะอาจารย์
ครับ
ทั้งสองท่านนะฮะเรามีสายของท่านผอ.เจษฎาค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการเขตบางซื่อนะฮะอยู่ในสายกับเราเดี๋ยวไปพูดคุยด้วยกันนะฮะในส่วนของทางท่านผอ.เจษฎานะฮะสวัสดีค่ะท่านผอ.เขตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.เจษฎาคะในส่วนของการพบตัวแคดเมียมในพื้นที่เขตบางซื่อตอนนี้ทางกทมโดยท่านผอ.มีการสั่งการไปนอกเหนือจากเพราะว่าเป็นพื้นที่นะฮะอันตรายแล้วเรามีการดำเนินการต่อเนื่องยังไงต่อคะ
ครับในวันนี้นะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ยได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเก็บตัวอย่างน้ำนะครับ แล้วก็เพื่อไปตรวจพบไปตรวจหาว่ามีการปนเปื้อนของสารแคดเมียมหรือไม่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการนำบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่โรงงานที่คิดว่าน่าจะมีความเสี่ยงที่จะปนไปสัมผัสกับสารแคดเมียมเนี่ยมาทำการตรวจ
อือฮึ
ตรวจเพื่อดูว่ามีสารแคดเมียมปนเปื้อนในร่างกายหรือเปล่าครับ
ค่ะแล้วจะมีการแจ้งความดำเนิน
เราจะดำเนินการตอนบ่ายนี้
ค่ะท่านผอ.เจษฎาจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของโรงงานหรือไม่คะ
ในส่วนนี้เนี่ยทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมกับทาง ตำรวจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
อืม
ในส่วนของสำนักงานเขตเนี่ยโรงงานแห่งนี้เป็นได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการรับซื้อของเก่านะครับก็ในส่วนนี้ทางสำนักงานเขตยังยังไม่มีประเด็นที่จะดำเนินการในเรื่องทางกฎหมายนะครับ
ค่ะและการดูแลสุขภาพของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบๆโรงงานทางเขตไปดูแลยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็เราเราอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับเราจะตรวจดู การแพร่กระจายของสารตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจดูคัดกรองจากบุคลากรที่อยู่ในโรงงานนะครับถ้ามีการพบว่ามีการปนเปื้อนของสารแคดเมียมเนี่ยเราก็อาจจะขยายวงออกไป
อืม
กับ บุคคลโดยรอบเพิ่มเติมขึ้นไปครับ
แล้วเราจะทราบผล
แต่ว่าถ้าใน ในคนในโรงงานเนี้ยไม่พบสารเนี่ยมันก็อาจจะจำกัดวงอยู่แค่ปริมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะเราต้องดูผลจากคนที่อยู่ในโรงงานแล้วผลของคนที่อยู่ในโรงงานจะออกเมื่อไหร่คะท่านคะ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสองวันนะครับ
สองวันไม่ติดวันหยุดราชการสงกรานต์ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะท่านเรายังติดตามผลได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่านะคะท่านผู้ชมเราคุยกันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนวันพฤหัสบดีนั่นหมายความว่าประมาณสักวันเสาร์นะวันเสาร์ที่ สิบสาม ก็ได้คำตอบแล้วว่าตกลงนะคนที่อยู่ในโรงงานเขาปลอดภัยไหมมีสารปนเปื้อนไหมอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่าน
ครับผมใช่ครับ
และถ้าเกิดสมมุติว่าพบนะฮะสมมุติว่าพบจะทำยังไงต่อคะ
ใน เราก็คงต้องขยายพื้นที่ในการตรวจเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือชาวบ้านที่อยู่หน้าหลังโรงงานรอบๆก็จะได้รับการตรวจต่อเนื่องเป็นรัศมีเท่าไหร่ยังไงมีการเตรียมการไว้บ้างไหมคะท่าน
ใช่ ก็เท่าที่คุยกับทาง หน่วยงานที่ดูแลเรื่องสุขภาพนะครับเขาขีดวงไว้ที่ประมาณรัศมีหนึ่งกิโลนะครับ
อ๋อ ชาว
นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่รอบๆนั้นนะฮะประมาณหนึ่งกิโลเลยนะฮะถ้าผลวันที่สิบสามออกมานะฮะว่าคนที่อยู่ในโรงงานก็มีสารปนเปื้อนนะฮะท่าน
แต่แต่ว่า แต่อยากอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
สารตัวนี้เนี่ย ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเคยให้ข้อมูลว่ามันมีการผสมด้วยปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อทำลายฤทธิ์แล้วก็ให้มันอยู่ในสถานะที่แข็งตัว นะครับ
อือฮึ
เมื่อมันอยู่ในสถานะที่แข็งตัวแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะฟุ้งกระจายมันก็จะน้อยลงนะครับ
ค่ะ
แล้วมันไม่ใช่สารสารแบบสารกัมมันตภาพรังสีที่จะมีการแพร่กระจายได้โดยง่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไปสัมผัสโดยตรงหรือว่าไม่มีการชำระล้างลงไปในแหล่งน้ำแล้วเราไปสัมผัสกับแหล่งน้ำเนี่ยครับโอกาสที่จะไปสู่บุคคลภายนอกเนี่ยมันก็น้อยมากครับ
อย่างที่ผอ.เข้าไปตรวจในโรงงานนี่คือเขายังเป็นแท่งปูนแน่นๆเลยหรือเปล่าคะ มีกร่อนออกมามีฝุ่นมี
ใช่ครับอยู่ใน อยู่ในถุงบิ๊กแบ็คครับ
ยังไม่มีกร่อนเป็นผงอะไรหลุดออกมาร่วงออกมาใช่หรือไม่คะ
เอ่อเท่าที่มองด้วยตาเปล่านี่ก็ยังไม่เห็นนะครับ
เท่าที่มองด้วยตาเปล่านะฮะ
แต่
เอาละก็สบายใจหน่อย
ก็เป็นก้อนๆก้อนๆเหมือนเหมือนแท่งซีเมนต์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ในเรื่องนี้ก็ควรจะต้องติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในส่วนของทางกทมโดยเขตบางซื่อก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะท่านผอ.เจษฎาคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหลัง สิบสาม เมษายนติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์นะคะ ต้องถามอาจารย์สนธิวิธีการที่กทมดำเนินการตรงนี้
ครับ ก็ก็โอเคนะก็คือเป็นไปตามมาตรฐานนะ
มาตรฐานเลยนะคะ อืม
แต่ตอนนี้คือก็ต้องรอผลการตรวจวัดนะแต่แต่ยังไงก็ต้องเอาเอาเออพนักงานเนี่ยที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเอามาตรวจด้วยนะฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
นะไม่ใช่ตรวจประชาชนอย่างเดียวเพราะพนักงานเขาขนเนี่ยเขาแบกขนอาจจะได้รับฝุ่นไอฝุ่น
ใกล้ชิดที่สุด
ใช่ครับนะต้องเอามาตรวจสุขภาพด่วนเลยนะฮะตรงนี้
อ๋อ ค่ะค่ะอาจารย์ครับที่เขาเอามาขุดกันขึ้นมานี่มัน
นะครับ
มันขายได้ราคาเยอะเหรอคะอาจารย์ มัน
น่าจะ
สร้างรายได้กันสักแค่ไหนคะ ถึงต้องทำขนาดนั้นนะ
ครับ ก็ก็คือว่าเออตอนนี้แคดเมียมในราคาตลาดโลกก็คือว่าหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมนะสี่ สี่เหรียญสหรัฐเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งตันประมาณแสนสี่
โอ้โห
แสนสี่นะแต่ว่าเวลาเขาซื้อกากมาแค่ แปดพันกว่าบาทแค่นั้นเอง ถ้าเขาไปหลอมเนี่ยหรือส่งไปที่ต่างประเทศนะครับ
ถ้ากำไรจะเยอะนะอาจารย์
จะกำไรเยอะๆนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นกำไรก็ประมาณสักเกือบแสนนะฮะนะครับต่อตันนะครับ
แล้วนี่เขาส่งมาตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตันใช่ไหมฮะ จากจากที่ตากอะนะฮะ
ครับ ครับจริงๆก็คือที่ตากมันมีถึง สามแสนสามหมื่น ตันเนี่ยต้องการ
อย่าขุดออกมาอีกเลยค่ะ
อ่านั่นนะครับมันผิดกฎหมายฮะ
ค่ะ
นะครับผิดกฎหมายแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปสอบสวนกันนะว่าเพราะอะไร ทำไมถึงไปขุดทำไมถึงไปอนุญาตนะครับ
อืม ค่ะ นะฮะ อย่างนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมด้านสุขภาพอย่างอาจารย์สนธิก็ต้องเกาะติดสถานการณ์เลยสิคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
อาจารย์อยากจะฝากทิ้งท้ายสักหน่อยยังไงไหมคะอาจารย์เราควรทำงานด้านนี้อะค่ะ
คือคืออย่างนี้ฮะคือในในในเรื่องนี้นะคือผมมองว่ามันจะต้องเกิดการปฏิรูปนะว่างี้ระบบการขนกากหรือการอนุญาตให้ให้ให้เอากากออกไปรีไซเคิลเนี่ยนะอันนี้อันนี้ต้องสำคัญอีกเรื่องคือว่าจะจะต้องมีกฎหมายเรื่อง พี อาร์ ที อาร์ คือกฎหมายก็คือเอ่อเป็นกฎหมายทำเนียบการปลดปล่อยมลพิษทางมลพิษและสิ่งเอ่อมลพิษและก็สารพิษที่อยู่ในโรงงานโดยต้องเผยแพร่ประชาชนทราบด้วยนะครับตรงนี้เขาเรียกร้องมานานแต่ยังไม่ออกนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือว่าโรงงานประเภทเนี่ยนะฮะที่เป็นที่รับกากอุตสาหกรรมอันตรายมาหลอมมาอะไรทั้งหลายเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันควรจะอยู่ใน นิคมอุตสาหกรรมไหมหรือจะเป็นโรงงานเดียวๆนะครับแล้วโรงงานพวกนี้ควรจะต้องทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยหรือไม่นะครับตั้งไม่ควรตั้งง่ายๆอีกเรื่องคือจะต้องยกเลิกประกาศหรือคำสั่งคสชฉบับที่
อ่า ค่ะ ค่ะ
สี่ทับสองห้าห้าเก้า
สาระสำคัญว่ายังไงคะอาจารย์
ครับก็คือบอกว่าสามารถตั้งโรงงานประเภทคัดแยกกำจัดกากหรือรีไซเคิลกากได้โดยไม่ไม่ต้องคำนึงถึงกฎหมายผังเมือง
อ๋อไม่ได้แล้วนะคะยุคนี้
ก็ก็ก็เลยทำให้ไปตั้งอยู่ในชุมชนทั่วๆไปได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยกเลิกคำสั่งนี้นะนะครับ
ค่ะ อันนี้ฝากรัฐบาลใช่ไหมคะ
ฝากรัฐบาลครับ
ค่ะเอาละค่ะอันนี้ช่วยกันนะต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สนธิ คชวัฒน์ที่มาให้ความรู้พวกเราด้วยนะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับครับยินดีครับยินดี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะมาช่วยเหลือกันต่อค่ะอาจารย์ฉัตรประพลใช้
ครับ
เอส เอ็ม เอส บ้างไหมคะ
โอ้โฮ ประจำครับ
นั่นแหละค่ะห้ามพลาดนะคะใครที่ใช้ เอส เอ็ม เอส ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคุณใช้คุณได้จ่ายไหมหรือคุณไม่ได้ใช้แล้วคุณจ่ายกันนะกับกสทช.สักครู่ค่ะ ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ